มาครับวันนี้เราอยู่กันใน PrePlay นะครับ PrePlay วันนี้นะครับอยู่ใน smackdown วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะ เป็นแมตช์การปล้ำชิงแชมป์หญิง WWE ครับ แมตช์นี้ยังไม่ได้ถูกประกาศออกมาอย่างเป็นทางการนะฮะแต่ว่า จาก segment เมื่อตอนที่แล้วของ smackdown เนี่ย Nia Jax ครับประกาศว่าเธอคุยกับ Nick Aldis ฮะในการขอท้าชิงแชมป์กับ Tiffany Stratton ระหว่างที่ชาร์ลอตแฟร์กำลังจะเลือกเจอว่าจะเจอกับใครใน WrestleMania นะฮะก็เป็นการยื้อคำตอบของชาร์ลอตไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ มาวันนี้เรารับหน้าที่เป็น Tiffany Stratton นะฮะป้องกันแชมป์กับเจ๊ใหญ่ไนอาครับ คู่นี้เกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะครับ ผลจะเป็นยังไง คิดว่าทุกคนคงมีคำตอบอยู่ในใจนะฮะ แม่ ก็น่าจะเป็น Tiffany Stratton อยู่แล้วแต่ว่าวันนี้ PrePlay เรามา หยั่งเชิงกันก่อนครับ ว่าเราจะสามารถป้องกันแชมป์จากเจ๊ใหญ่ไนอาแจ็กซ์ได้หรือเปล่า มาแล้วฮะน้องทิฟ เป็นแชมป์หญิง WWE คนปัจจุบันนะฮะมาเรา break out เลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาเข็มขัดไปด้วย แหมไม่ทิ้งไว้ตรงนี้ครับเอาไว้ใกล้ๆมือก่อนเผื่อได้ใช้ประโยชน์ครับ ไปในอาแจ็คยืนรอเราวิ่งเข้าไปเอ้าจะ suicide ไม่ทันครับ ในอาแจ็คก็รีบขึ้นมาเหลือเกินกรรมการเพิ่งสั่นระฆังนะ จับยกขึ้น อ้าว suplex ไม่ได้ฮะในอาแจ็คพลิกกลับรวบครับรวบแล้วก็ headbutt เอามาเสียบเข้าล็อกโยนทิ้งครับ reverse ได้จะทำอะไรเจ๊ ม้วนแขนครับหน้าฟาดแล้วก็ทุบอีกหนึ่งที ลากในอาแจ็คขึ้นมาฮะ ไปเวียงเข้าเชือกดีกว่า เข้าเชือกศอกกระแทก มาเราไปแกะนวมครับเผื่อจะหันเหความสนใจกรรมการ เราจะได้เอาเข็มขัดเราตี นี่อยู่ดีๆมาขอท้าชิงแชมป์ได้ไง ล็อกคอครับแล้วก็ neckbreaker เฮ้ยฟื้นตัวช้าจังนะทิฟฟานี่ ยังไม่โดน damage เลยฟื้นตัวโคตรช้าครับแอนิเมชันเกมภาคนี้ ไปเวียงเข้ามุมครับวิ่งเข้าไปปั๊ม มาตัดกลับมาครับในอาแจ็คลุกขึ้นมา neckbreaker ครับเป็น jumping neckbreaker ลุกขึ้นมาครับเจ๊ กรรมการไปใส่นวมไหม ยังไม่ใส่นะครับกรรมการนี่จะมารอนับเขาเอาเราเนี่ย ขึ้นเชือกหรอกกระโดดทุบ กรรมการยังไม่ไปใส่นวมเลย ไม่ขี้เกียจอย่างนี้ ไปเอาเจอถีบสวนครับ
Now Nia looking for some momentum.
โดนไน อาแจ็คเล่นงานอีก เอาโอ้ โหเอาก้น
Jax being like a brick wall that runs into you.
กระแทกหน้า จะเอาเข่าก็ไม่ใช่เข่าซะทีเดียวจิกผมฟาดพื้นนี่ครับ
Temple's getting rattled.
เฮ้ยเจ๊ใหญ่ใจเย็น
Oh, God, that hurt.
น้องทิพย์จะต้องถือแชมป์ไปอีกนานครับ ลากคอขึ้นมาฮะไนอาแจ็ครวบข้างหลังครับแล้วก็จับยกขึ้นแขวนครับแขวนโอ้ย
Double underhook applied. Up and down. Glam slam.
แขวนนะมาเจอถีบกลับครับเฮ้ยกรรมการไปใส่นวมดิ
Free fall.
กรรมการ ยังไม่ใส่นวมนะครับนี่ถีบเท้าคู่ไปเลย
Drop kick.
เฮ้ยกรรมการไม่มีปฏิกิริยากับ turnbuckle ที่เราแกะไว้ครับ เอาไปแล้วไป แล้วไปแล้วเฮ้ย
Back in the ring we go.
เดี๋ยวแล้วกู
Oh, strong impact.
กลับเข้ามาทำไมวะเนี่ยออกดิเอ้าไม่ทัน โอ้โห
Taking a moment to get pumped off of this crowd's incredible energy.
กรรมการ อุตส่าห์ไปใส่นวม แล้ว ศอกกระแทก อะไร อะไร
Oh my gosh!
วิ่งเข้าไปถีบครับ เท้าคู่
Drop kick!
ไม่ยอมมาแกะอันนี้ก็ได้
Would you look at this?
วันนี้ต้องเอาเข็มขัดตีในแจ็คให้
She is removing the turnbuckle pad now.
ได้ครับ ถือเป็น quest หลัก
Oh, man. Oh, man.
ลุกขึ้นมา เล่นงานต่อจิกผมฟาดพื้นครับ
And down. What a slam.
ลากคอไนอาแจ็คขึ้นมาใส่ signature หน่อยนะ
Arm wringer.
เอาไม่ได้ครับ เจอไนอา แจ็คศอกกระแทก
And met with a right hand.
reverse ได้ครับ เหวี่ยงเข้า มุมฮะ
Turnbuckle's the only thing keeping her upright.
วิ่งเข้ามาปั๊มโอ้โหแล้วก็จับยกขึ้นมือเดียวครับ มือเดียว slam
Textbooks cover by the challenger.
อ้าวแล้วกดเลย
She breaks the count quick.
1เอา ไป 1 พอ
She still has enough energy for a simple kick out.
โอ้ทิฟฟานี่ ช้ำหมดเอาในไอแจ็ครอ
Irresistible force could be ending this in mere moments.
จังหวะครับ รอจังหวะอย่างนี้โจ๊ะหลบได้ครับนี่เตะเตะข้อพับ เตะอีกหนึ่งทีแล้วก็จับแขนเจอ
Turn Nia Jax around there.
reverse โอ้โห
Finds the advantage after a string of counters.
reverse โคตรเก่ง ไนแจ็คเวียงเข้าเชือกครับจะทำอะไรครับจับ ม้วน
She avoids the attack completely.
ถีบเท้าคู่อีกหนึ่งรอบ แม่ พลิกกันไปพลิกกันมาฮะ คู่ นี้
Tiffany throwing caution to the wind.
มาเราขึ้นเชือกก่อน ไนแจ็ควิ่งเข้ามาเอ้าเจอต่อยต่อยอีกไหมไม่ได้ครับนี่
Ooh, she responds with a
ตบหน้าคืนแล้วก็กระโดดถีบ dropkick
to the sky. Missile drop kick.
เฮ้ยกรรมการใส่นวมไหม กรรมการไม่ใส่นวม ครับ
Stratton is all fired up.
โอ้โหตอนนี้เราอุตส่าห์ได้เปรียบแล้วเนี่ย วิ่งเข้าไปปั๊ม ผิดอีกโอ้
Nia Jax brushes that one off.
อ้าวพอกูปั๊มผิดปุ๊บกรรมการไปใส่นวมเลย โอ้โหกรรมการมันรอจังหวะตอนที่เราไม่ว่างครับ
Looking for a submission here.
เจอ นายแจ็คแบ
And now inflicting the
ก submission ไม่ได้หรอก
punching her way out.
ต่อยฮะ ต่อย ต่อย
And breaks the hold.
เคกะโหลกครับแล้วก็ ถีบ
Drop kick. Beautiful.
มาขอเฮ้ยมีไหมมีไหมมี เอ้า ทำไม่ทันอีกครับนายแจ็คพลิกตัวขึ้นมาก่อนนี่นอนครับนอน
Slam with authority.
กดดีกว่า
Here's the pin, title on the line.
มาจะทำ Precious Moonsault ครับ1 ได้1 เดียวด้วย
Power right out one. She likely knew that wasn't enough.
เฮ้ย
She's just keeping the pressure on.
กรรมการนี่ก็ไม่เป็นใจเลยนะชอบไปใส่นวมตอนที่เราโดนเล่นงานครับกระโดด splash เล่นงานเต็มหลัง
Right on the mark.
ทีน่ะมันเหมือนมี signature ครับ
That's got to up the champ's confidence.
มาเฮ้ยไม่มีแล้วว่ะ
The top.
อะไรกันวะเนี่ยทิ้งศอก
Elbow drop.
เมื่อกี้ยังมีอยู่เลย
Oh, piercing elbow. Attempting high-risk move after high-risk move at a breakneck pace.
เกมนี้มันไม่เอื้อเรา เลยครับ
Would you look at this?
มันไม่เอื้อผู้เล่นเลย
She is removing the turnbuckle pad now.
กรรมการไปใส่นวมทันทีเลยครับรอบนี้ ได้จังหวะแล้วแต่อาแจ็คยังไม่ฟื้นนะ
She slips outside. What has she got in mind?
มาเข็มขัดมาจะทันมั้ยวะทำไม action มันช้าอย่าง นี้
Gets inside the ring.
เอาเข็มขัดขึ้นมา ตีเรียบร้อยพอดี เลย
With the championship on the line.
กดครับ แม่กรรมการหันมาพอดี
She kicks out with force.
อุ้ยนายแจ็คไม่
What's it going to take to put this match away?
ยอม ได้ต้องเจอถ้าไม่ตายใช่ไหมเจ๊ กรรมการไปเก็บเข็มขัดทิ้งแล้วเอาเจอ reverse อัดมุมครับวิ่งเข้ามาปั๊มผิด
Put in the corner now.
แล้วก็เจอถีบเท้าคู่อีกหนึ่งรอบ
Oh, Tiffany avoids contact.
มาขอ signature หน่อย ลากคอไนแจ็คขึ้นมาฮะ จับไม่ได้ครับไนแจ็ค reverse
Arm wringer. Bang! What a punch.
reverse โคตรเก่ง
Nia showing how much damage she can withstand before dishing out some of her own punishment.
และ reverse ทีนี่ท่า ใหญ่ๆทั้งนั้น ครับ จะยกไม่ได้เจอหมุนกับ DDT มี
Now.
signature ไหมมีด้วยครับได้เวลาจับแบก
How much longer can these superstars continue to fend off defeat?
ครับ แบกแล้วก็ตีลังกาลงมา
Every obstacle's been met with equal measures of tenacity.
ตรงนี้พอดี เลยพิทัส moonsault ต้องเข้าครับ
It's going to take a lot to close this one out.
เอาจั่วลมอีก โอ้โหอุตส่าห์ทำอย่างสวยในแจ็คหลบได้เวียงเข้าเชือกครับเอาไปชนในแจ็คไม่ทำอะไรสักอย่างเอา clothesline แม่เราก็กำลังจะวิ่งมา clothesline เหมือนกันเตะไม่โดนครับเจอถีบ
She's staying elusive.
เท้าคู่อีกหนึ่งที
Kick finds the spot.
โอ้โหเสียถ้าไม่ตายไปฟรี เลย
She bails into her. Look at this.
Suicide dive ดิลงไปอย่างนี้
Suicide dive. Like a heat-seeking missile, hit the target right on the mark.
แม่คิดจะกลิ้งหนี ครับ ไม่ ยอมหรอก ไปขึ้น เชือกดีกว่า
Top rope, putting it all on the line. From the top.
เตรียมตัวกระโดดทิ้งศอกโอ้โหไม่โดนครับ นายแจ็คหลบโคตร
Doesn't pay off.
เก่ง
Was trying to make a big splash with that, but there was no water in the pool.
โดนจิกผมฟาดพื้นอีก ทิ้งศอกตาม ทำอะไร เจ๊
All eyes focused on this absolute roar.
อ่ะ กระทืบไม่ยอมฮะวิ่งเข้าไปโอ้โห เจอชนฮะ
It doesn't get more masterful than this.
เจอกระแทกเต็มจะถีบหน้าไม่โดน
Oh, Tiffany avoids contact.
ถีบเท้าคู่ก็ไม่โดนเหมือนกัน เฮ้ย reverse กันมัน ถีบอ้าวจะ dropkick ไม่ได้ครับไอ้แจ็ค กระทืบท้อง
Oh, it didn't go as planned there.
ลากคอขึ้นมาอ่ะจะถีบหน้าอีกทีไม่ได้ครับเฮ้ย
Able to parry that one.
เอาจับไม่โดน โดนนะไอ้แจ็คจับครับ ลากไปเวี ยง
And she slides her back to the mat.
กลับขึ้นบนเวที
And we are down to the proverbial wire here, guys.
กรรมการนับ7แล้ว เฮ้ยพลิกกันมัน อะ
The match hanging in the balance.
ล่างเวที เมื่อกี้นี่คือ
Time to get back in the ring.
ซีนขายเลยครับเอาในแจ็คขึ้นเชือกแล้วก็ไม่ทำอะไรฮะ ลงมาเหมือนเดิม เล็งจังหวะทุบครับ ทำอะไรฮะลากคอขึ้นมาเอาก้น กระแทกอีกรอบหนึ่ง
Placed hip attack.
เฮ้ย
The irresistible force could be ending this in mere moments.
รอจังหวะ แล้วครับในไอแจ็คเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเอาไม่มี reverse ด้วยครับ เจอจับยกขึ้น
This could be over right here.
แบกแล้วก็ฟาดเลย
There's the powerbomb.
ติด stun ไปเลย กูเฮ้ยหนึ่ง
The title might change hands. Oh my God, did you see that?
ยังครับแม่ kick out
Kick out at one.
เฉียดฉิวเฉียดฉิว ก
Very few superstars possess the fortitude to do
ระทืบ ซ้ำอีกครับ โอ้โหทิ้ง ขา leg drop อีก
what we just witnessed. Very few?
กดไหมยังไม่กดนะฮะ
None.
มากูไม่ ยอมกูสปริง
This match just went to the next level.
ตัวเข้ามาถีบหน้า เลย
And Nia Jax is astonished that she didn't close it out with that one.
เรามีฟีดด้วยนะ ครับเมื่อกี้เห็นแวบๆอ่ะนายแจ็คลุกขึ้นมาฮะลุกขึ้นมาขอบเอาจะฟีดเฮ้ยกำลังจะกดฟีดเจอนายแจ็คจับแบกครับ
Has their opponent on their shoulders
นายแจ็คบ อกไม่สนจะฟีดอะไร
and now inflicting the punishment with
โอ้ submission ไม่ยอมฮะ และไอ้ตัวนี้กูไม่ถนัดที่สุด
Oh my goodness, this may be over quick.
ก็ สรรหามาใส่นะเนี่ย
Can she hang on?
มาได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่
She won't let go.
เราดิ้นหลุดได้ครับนี่เค กกระโหลกเคกรู้ว่าไม่
Punching her way out.
ถนัดแล้วใส่จังนะ
And breaks the hold.
submission เนี่ยวิ่งเข้าไปจับแขน หน้าฟาด
Look at this here, arm wrench.
ครับแล้วก็ถีบซ้ำ
Yikes, that'll either wake you up or knock you out.
เต็ม เต็มอ้าวเนี่ยแจ็ค กลิ้งลงครับเอาไม่ได้กลิ้งลงกลิ้งไปพิงกับเชือกอย่างนี้วิ่งเข้าไป clothesline ร่วงครับ
Oh, jeez, falling hard to the outside.
มาลุกขึ้นมาเจ๊ ได้ข่าวว่าเจ๋งเหรอได้ข่าวว่าเจ๋งอะเอ้าเฮ้ยจะวิ่งไป suicide dive ไม่ได้ขออีกทีแล้วกัน
Uh-oh.
วิ่งเข้าไป suicide dive
Suicide dive! A roll of the dice and it pays off in full.
โอ้โหสี่ ดาวกว่าๆ เข้าไปแล้วครับ เรามีเลยนะถ้าไม่ตายไปเวียงนะแจ็คไปชนกับบันไดครับ
She heads into the ring.
ความจริงตั้งใจจะเหวี่ยงขึ้นนะเนี่ยไปเราขึ้นมารอดีกว่าฮะไม่อยากจะเสี่ยงกับเจ๊ทางนั้นนะ
And Tiffany is getting the crowd going.
เจ๊น่ากลัว เกินครับ มีโอกาสเสียแชมป์สูงมากตอนนี้4แล้วฮะ
This is likely going to have adverse effects on her.
ลุกก็ช้านะเนี่ยแจ็ค 5แล้วครับ
She's only aggravating her competition at this point.
5แล้ว6ครับนายแจ็คไปยืดอยู่ข้างล่าง
Nia is revving this crowd up.
เฮ้ย6แล้ว
This match is coming down to the last second.
7แล้ว ครับอย่าบอกนะ ว่าจะเข้าเอา
Someone's got to get back to the ring now.
ขึ้น ไหม ขึ้นขึ้น ขึ้นมาขึ้น มาเจอ
Talk about a close call.
ถีบเอา
Yeah, the referee was dangerously close to making it to 10 right there.
ถีบไม่โดนอีก ครับนายแจ็คจะลากคอไป ลากคอไปโขกกับ turnbuckle เฮ้ยแล้วทำถ้าไม่ตายด้วยโอ้โห headbutt เลย
A thunderous headbutt by Jax.
แล้วกูไม่มี reverse ขึ้นมาสักนิดเลยเหรอเนี่ย
Things are about to go from bad to worse for Nia's opponent.
โดนลากแขนนี่ ครับลากไปใกล้ๆนายแจ็ค
In position, making the climb.
ขึ้นครับขึ้นแล้วก็โอ้โห
Here it comes.
กระแทกเต็มๆนั่งทับเลยแล้วไม่กดนะฮะ
Annihilator. The title's in jeopardy here.
แล้วกู ไม่มีตัวช่วยฟื้นอะไรเลยสักอย่าง
I think the paradigm has shifted. The ref doesn't even see the cover.
โอ้โหแล้วใครจะไป kick out ได้
Valuable seconds passing as they're
แพ้ไปเลยครับ
Champion fulfilling their destiny.
โอ้โหนายอาแจ็คครับสามารถเอาชนะเราไปได้นะฮะเฮ้ยทำไมช่วงนี้กูแพ้บ่อยจัง
And the new
PrePlay ทิฟฟานี่ปะทะนายอาแจ็คก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
Champion.
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Tonight is definitely a night to celebrate, but let's not lose sight of the fact they have a